ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ครับคุณศรีภรรยาครับ จะเฮ็ดราดหน้าครับให้กินนะครับเบิ่งครับพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเฮ็ดราดหน้าแซ่บๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ครับผักคะน้านะครับหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปผัดก่อนครับ ผัดให้หอมๆครับ เส้นก็ใส่ซีอิ๊วดำนะครับผม คลุกเคล้าแล้วก็ไปผัดครับให้มันสุกครับ ต่อไปครับ นี่เลยวันนี้ราดหน้าทะเล หมูหมักนะครับหมูหมึกกุ้งเอ้ย หมูหมึกกุ้งนะครับ ก็เจียวหอม เจียวกระเทียมนะครับผมเฮ้ยเหลืองๆหอมๆแล้วครับก็ใส่ลงไปครับผม หมูหมึกกุ้งนะครับผมใส่ลงไป นะครับนี่ครับหน้าตาสีสันครับ ปรุงรสชาติด้วยนะครับนี่ นี่ครับหน้าตาป๊าดเป็นตาแซ่บเลยเนาะนี่ครับ น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปครับปรุงรสชาติครับ นี่เลยครับซอสฝาเขียวใส่ลงไป น้ำมันหอยใส่ลงไปนะครับนี่ หน้าตาครับ ป๊าดนี่ ปรุงรสชาติเสร็จแล้วนะครับเราก็เติมน้ำด้วยครับพี่น้อง รอสักครู่ครับรอมันสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำ ใส่แป้งนะครับผมแป้งข้าวเหนียวนะครับนี่ เราต้องการแบบข้นแบบใดเราก็ใส่ลงไปครับผม อยากให้มันข้นๆก็ใส่ลงไปครับ มักแบบใดใส่เลยครับแต่ผมบอกเลยเลยครับว่า สูตรนี้ลูกชายกินหมดเลยครับ มักหลายครับลูกชาย มักข้นแบบใดก็ใส่ลงไปครับผมยาวลงไป นี่ ปูใส่ผักครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้เสร็จแล้ว นะครับกูเลยครับ นี่ โอ้ย มันจะแซ่บเลยเด้ครับมาเด้อครับมื้อนี้ราดหน้าครับราดหน้าทะเล หมู หมึกกุ้งครับผม อ่ะ เราก็รออะไรจ๊ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่เอาเส้นใส่ลงจานเรียบร้อย ตักราดบนเส้นเลยนี่ ปูขอจานละห้าสิบนะครับพิเศษห้าสิบบาท
ใส่น้ำตาลน้อยไป
แล้วก็ปรุงรสเลยครับพริกป่น น้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มสายชูและใจที่มักเลยครับเราไปกินกันเลย